มาพบกับครูเก่งอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่ แปด นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ จำนวนจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน คราวที่แล้วคุณครูสอนเรื่องการเปรียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เอามาดูกันเลยนะคะ อ่า ก่อนอื่นก็มาดูซิว่าการเปรียบเทียบจำนวนทบทวนนิดนึง ก็คือการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ เพื่อให้รู้ว่าจำนวนสองจำนวนนั้นมีค่าเท่ากันไหม หรือมีค่ามากกว่ากัน หรือมีค่าน้อยกว่า ใช่ไหมคะ เอามาดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ปากแหลมๆ เห็นไหมคะ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ส่วนอันนี้ปากกว้างๆ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ อ่า มากกว่าค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้คือการอะไรคะ เปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนที่เป็นไงคะ หลักไม่เท่ากัน เราก็มาดูซิว่าการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากัน เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบยังไงให้ได้ไว อ่า ข้อแรกเขาบอกว่า ถ้าจำนวนใดมีจำนวนหลักน้อยกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่าค่ะ และในทางกลับกันจำนวนใดที่มีจำนวนหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่ามากกว่าค่ะ พร้อมจะไปเปรียบเทียบจำนวนกันหรือยังคะ โดยใช้หลักที่ครูให้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจำนวนหลักจะนับยังไง อ้าว ตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน เมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมคะ ให้ดูที่จำนวนหลักใช่ไหมคะ อ้าว คุณครูบอกว่าจงเปรียบเทียบจำนวน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับอะไรคะ สี่พันหกร้อย เอามาดู สี่พันหกร้อย นะคะ มีจำนวนกี่หลัก และ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนกี่หลักคะ อ่า อันแรกใช่ไหมคะ ด้านซ้ายมือของเรา เป็นจำนวนแรกก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนหลักกี่หลัก อ่ะวิธีการนับนะคะ นับเหมือนนับเลขปกติค่ะ อันนี้หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะมีกี่หลักคะ อ่า จะมีห้าหลักใช่ไหมคะ อ้าว ต่อมาเรามาเอา สี่พันหกร้อย ดูค่ะ สี่พันหกร้อย มีจำนวนหลักกี่หลักนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ เพราะฉะนั้น สี่หมื่นหกพัน จะมีจำนวนหลักเป็นยังไงคะ สี่หลักค่ะ เพราะฉะนั้นทราบหรือยังว่าเราจะใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าดีนะ อ่า มาดู สี่หมื่น เท่าไหร่คะ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีห้าหลัก ส่วนอะไรคะ สี่พันหกร้อย มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีห้าหลัก จะมีค่าเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวน ที่ อ่า ดูสิคะ ห้าหลักก็ต้องทำไมคะ มีมากกว่าจำนวนที่มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นครูก็เลยเอาอะไรคะ เอาจำนวนดังกล่าวเนี่ยคำว่ามากกว่า ครูจะแทนด้วยสัญลักษณ์เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์มากกว่าก็คือปากกว้างๆใช่ไหมคะ มาใส่ตรงนี้แทนคำว่ามากกว่า ครูก็จะใส่มาเป็นตุ้งอ่าปากกว้างใช่ไหมคะ นี่คือเครื่องหมาย มากกว่า อย่าจำสับสนนะคะ ระหว่างเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่า คุณครูให้ดูตรงไหน ถ้ามากกว่าปากจะกว้าง ถ้าน้อยกว่าเป็นไง ปากจะเล็กเล็กแหลมแหลมใช่ไหมคะ เราจะดูด้านซ้ายมือ ถ้าด้านซ้ายมือมากกว่า เราก็จะใส่เครื่องหมายมากกว่า ซ้ายมือ เป็นไงคะ น้อยกว่า เราก็จะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เอาต่อมาไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ อ่า จำนวน เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับอะไรคะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย มาดูจำนวนแรกค่ะ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนหลักกี่หลักคะ ลองนับดูสิ มีกี่หลักคะ อ่า จะมี สี่หลัก อ้าว จำนวนที่สองค่ะ หนึ่ง หมื่นสี่พันหกร้อย มีจำนวนหลักกี่หลัก เอาลองนับดูนะคะ มีกี่หลักคะ อ่า จะมี ห้าหลักค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่าจำนวนที่มีสี่หลัก กับจำนวนที่มีห้าหลักมาเปรียบเทียบกัน สี่หลักมีจำนวนหลักน้อยกว่า ห้าหลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีสี่หลัก มาเปรียบเทียบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ซึ่งมีห้าหลัก เพราะฉะนั้นสี่หลักก็จะมีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่าห้าหลักใช่ไหมคะ เราก็เอาจำนวน ดังกล่าวนะคะ มาเปรียบเทียบด้วยสัญลักษณ์คำว่า น้อยกว่า เป็นยังไงคะ ต้องปากแหลมนะคะ นี่ปากแหลมเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่า เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถูกต้องไหมคะ เอาลองมาดูข้อต่อไปดูค่ะ อ่า ครูมีจำนวนที่หนึ่ง อันนี้อ่านว่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ กับจำนวนที่สองค่ะ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นมาดูจำนวนแรกสิคะ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มีกี่หลักคะ อ่า นับแล้วเราจะได้ว่ามี ห้าหลักใช่ไหมคะ ส่วนด้านขวามือ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด มีกี่หลักคะ ตอบได้เลยนะคะ มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่า อะไรคะ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ อันนี้มีห้าหลัก อันนี้มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นตัวที่มี ห้าหลักก็ทำไมคะ มากกว่าจำนวนที่มีสี่หลัก เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเขียนคำว่ามากกว่าโดยใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ เครื่องหมายมากกว่าเป็นยังไงคะ ปากต้อง กว้างค่ะ อ่า เปรียบเทียบกับจำนวนนี้ เพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด และ สามารถทำได้อีกแบบหนึ่ง อ่านได้สองแบบนะคะ คุณครูจะเปลี่ยนเอา เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด มาเป็นจำนวนแรก และเอา ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาเป็นจำนวนที่สองด้านขวามือ เพราะฉะนั้นครูบอกแล้วเวลาเปรียบเทียบให้ดูด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เมื่อกี้เรานับแล้วได้มี สี่หลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สี่หลักมาเปรียบเทียบกับ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีห้าหลัก เราจะได้ว่าจำนวนที่มีสี่หลักเป็นยังไงคะ มากหรือน้อยกว่าจำนวนที่มีห้าหลักคะ อ่า ถูกต้องค่ะ จำนวนที่มีสี่หลัก มีค่าน้อยกว่าจำนวนที่มีห้าหลักค่ะ เราก็เอามาเขียนเครื่องหมายแทนนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าก็คือปากแหลมอย่างนี้นะคะ อ่า ก็จะสรุปได้อีกแบบหนึ่งว่า เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด น้อยกว่า ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ เอาลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ คุณครูก็จะมีจำนวนให้คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง กับ สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ครูถามว่าจำนวนทั้งสองเท่ากันหรือไม่ อ่า พอนักเรียนมองปั๊บนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่าไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เมื่อไม่เท่ากันก็ต้องสามารถนำมาเปรียบเทียบได้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า เอามาดูจำนวนทางซ้ายมือจำนวนแรกค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง มีกี่หลักคะ อ่า มี สี่หลักใช่ไหมคะ ส่วนด้านขวา สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด มี ห้าหลัก เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมี สี่หลัก เป็นยังไงคะ มากหรือน้อยกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมีห้าหลัก เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรคะ จำนวนที่มีสี่หลักเป็นยังไงคะ น้อยกว่าจำนวนที่มีห้าหลักค่ะ เราก็มาเขียนแทนด้วย เครื่องหมายใช่ไหมคะ แทนคำว่าน้อยกว่า โดยใช้สัญลักษณ์ปากแหลมแหลมแบบนี้นะคะ อ่า เปรียบเทียบกับจำนวนห้าหลัก เพราะนั้นจะสรุปได้ว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง น้อยกว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ครูก็ลองเอามาสลับกันดูนะคะ เอาจำนวนหลังมาบ้างมาเปรียบเทียบกัน โดยครูเอาอะไรคะ สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจำนวนที่มีห้าหลัก มาเปรียบเทียบกับจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีจำนวนกี่หลักคะ สี่หลัก เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่าจำนวนที่มี ห้าหลักเป็นไงคะ มากหรือน้อยกว่าสี่หลักคะ อ่าจะสรุปได้ว่ามากกว่าจำนวนที่มีสี่หลักนะคะ เราก็เอามาเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าก็คือปาก กว้างค่ะแบบนี้นะคะอ่าเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด มากกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ยากไหมคะ เราแค่เปรียบเทียบจำนวนหลักใช่ไหมคะ โดยดูด้านซ้ายมือเป็นหลักนะ อย่าลืมนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการที่เราต้องทำไมคะ ทำงานส่งของคุณครูแล้ว แบบฝึกหัดของคุณครูจะเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด นักเรียนตั้งใจทำนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของแบบฝึกหัดของ หนึ่งจุดแปด เป็นยังไง อ่า จะมีสองหน้านะคะ สองหน้าแต่แบ่งเป็นสามข้อย่อย ข้อย่อยแรกก็คือให้เขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่ มากกว่าค่ะ นักเรียนก็เปรียบเทียบดูนะคะ ข้อหนึ่ง เช่น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า กับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสาม จำนวนไหนมากกว่า นักเรียนก็ทำไมคะ วงกลมไปนะคะ วงกลมให้อยู่ในอะไรคะ ในบรรทัดของมันไม่ต้องใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปนะคะ ให้วงกลมล้อมรอบตัวเลขนะคะ ส่วนข้อสองย่อยค่ะ ให้เขียนวงกลมเหมือนกัน วงกลมล้อมรอบจำนวนที่น้อยกว่าค่ะ จำนวนไหนน้อยกว่า ระหว่างสองจำนวนนะคะ จำนวนไหนน้อยกว่าก็วงกลมล้อมรอบจำนวนนั้นนะคะ ส่วนข้อย่อยที่สามก็เป็นการเขียนเครื่องหมาย อันนี้เครื่องหมายอะไรคะ ปากกว้าง อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า อย่าจำผิดนะคะ หรือปากแหลมๆนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ จะมี ข้อทั้งหมด เจ็ดข้อ อ่า อย่าลืมนะคะ ให้ดูด้านซ้ายมือเป็นหลักนะคะ ถ้าด้านซ้ายมือ เป็นไงคะ น้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ปากแหลมๆนะ แต่ถ้าด้านซ้ายมือมากกว่า ก็ใส่เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า ปากกว้างๆนะ อย่าจำสลับกัน เขียนก็ให้ตัวบรรจงนิดนึงนะคะ ให้เต็มช่องของช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้กำลังดีสวยงามนะคะ แล้วมาพบกับครูในชั่วโมง หน้านะคะ ครูไปแล้วนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมา เป็นไงคะ อ๋อ ที่สำคัญ อย่าลืม ถ่ายรูป ขณะที่นักเรียนเป็นไงคะ ดูคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไมคะ ระหว่างที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ คุณครูจะเช็คเพื่อจะดูว่านักเรียนคนไหนเข้ามาทำแบบฝึกหัดหรือเข้ามาดูคลิปของคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็ทำไมคะ ถ่ายรูปขณะทำแบบฝึกหัด และถ่ายรูปขณะดูคลิปด้วยนะคะ นักเรียนต้องดูคลิปก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ